สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยังไงเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถ 2 รุ่นยอดนิยมทั้งคู่นะครับคันนี้ก็คือเป็นตัว All New V-Cross 4 ประตูนะครับแล้วก็ All New REVO 4 ประตูตัวสูงนะครับสองท่านนี้เป็นลูกค้าที่แนะนำกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเป็นเพื่อนๆแล้วก็ติดตามทางเพจไทยยางยนต์แล้วก็ ติดตามเข้ามาตกแต่งกับไทยยางยนต์นะครับสองคันนี้เลยเป็นรถลูกค้าที่ได้สัมผัส feeling ของตัว YSS รุ่น Z Series นะครับซึ่งจุดเด่นของโช้คอัพตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวกระบอกเนี่ยทำด้วยอลูมิเนียมนะครับการระบายความร้อนดีแน่ๆนะครับแล้วก็มาพร้อม coil spring หน้าแล้วก็ปรับระดับนิ่มแข็งได้ 30 ระดับ feeling ที่ได้ตอบรับมาก็ถือว่าค่อนข้างดีปรับได้ละเอียดนะฮะปรับเบอร์หนึ่งเนี่ย feeling จับได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับหลายๆแบรนด์ที่ปรับแล้วเอ๊ะทำไมนั่งเหมือนเดิมปรับอีกแก๊กหนึ่งเอ๊ะยังไม่แทบไม่ต่างเลยแต่อันเนี้ยแค่เบอร์เดียว เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับซึ่ง2คันนี้เป็นรถที่ยกขึ้น2นิ้วทั้งคู่นะครับแต่ feeling การนั่งเนี่ยได้ดีเหมือนกับรถที่ไม่ได้ยกเลยแล้วก็ดีกว่า standard จากโรงงานค่อนข้างมากนะครับ เริ่มจากคันนี้เนี่ยนะครับก็ลูกค้าต้องการแนวการตกแต่งที่เป็นสไตล์เมกาก็เลยใส่เป็นล้อขอบ 20 นะออฟเซ็ตลบเลยเพื่อดึงล้อให้ห่างออกจากโป่งล้อนะครับรัดด้วยยาง BFGOODRICH ไซส์ขนาด 275 55 20 ซึ่งที่เนี่ยเราจะเก็บเรื่องงานเลี้ยวติดให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านหลังก็ใส่ชุดก้อนรองของออปชั่นนะครับเพื่อปรับองศาเพลากลางให้ไม่เพลายอยเพลากลางเนี่ยไม่งัดรักษา step ระดับของเขาเหมือนเดิมทำให้ความคงทนค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับคันนี้พิเศษนิดนึงก็คือลูกค้ามาลงบันไดไฟฟ้า e-board พร้อมกันเลยนะครับซึ่งงบประมาณคันนี้เนี่ยรวมทั้งชุดเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยก็แน่นอนฮะถ้าเส้นนี้ก็อาจจะต้องเตรียมงบไว้ประมาณ แสนกว่าบาทแน่ๆนะครับซึ่งที่นี่จะมีสินค้าให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว Isuzu นะครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นสูงมาก ลูกค้าต้องการยกหน้าขึ้นให้ใกล้เคียงหลังนะครับก็คือยกขึ้นประมาณ1นิ้วลงด้วยล้อนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็รัดด้วยยาง Cooper ATT นะครับซึ่งแบรนด์ Cooper ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ไทยยางยนต์เนี่ยได้เป็นตัวแทนแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับกระแสการตอบรับดีการหลังจากลูกค้าติดตั้งไปใช้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างให้ feeling ที่ค่อนข้างจับถนนดีแล้วก็ไม่กระด้างจุดเด่นของ Cooper คือไม่กระด้างนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยดังในรุ่นนี้คันนี้ก็แน่นอนฮะลงด้วย YSS Z Series นะครับ feeling การนั่งตอบโจทย์เลยรถรุ่นนี้เป็นรถที่เดิมๆออกมาเนี่ยค่อนข้างกระด้าง นะครับแข็งการนั่งเนี่ยค่อนข้างนั่งเหนื่อยนะฮะ พอได้โช้คตัวนี้เข้าไปใส่เนี่ยมันไปปรับเซตอารมณ์การนั่ง feeling การนั่งที่เปลี่ยนไปเลยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งโช้คอัพที่ตอนนี้น่าติดตามนะครับแล้วซึ่งตอนนี้ ทางผมจันทบุรีไทยยางยนต์ได้ร่วมกับบริษัท YSS ประเทศไทยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับท่านใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์ด้วย นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ